สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้าพี่น้อง พบพ้อกันอีกคือเก่าจ้า จังใดก็ฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ รบกวนฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดกับข้าวจ้า เป็นเมนูกบจ้ามื้อนี้ เป็นเมนูง่ายๆจ้า มื้อนี้สิผัดกะเพรากบจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆจ้า กับข้าวแลงจ้า คิดบ่ออกจักสิกินหยังจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยากกินผัดกะเพรากบจ้า วัตถุดิบก็สิมีกะเพราจ้า พริกสด กระเทียม ที่สำคัญเลยกบจ้าพี่น้อง กบนี่เราได้มาเราก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า ล้างด้วยเกลือจ้า มื้อนี้สิเป็นผัดกะเพรากบสับจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอากบไปสับจ้า ล้างกบด้วยเกลือแล้วเราก็เอากบมาสับจ้าพี่น้อง มันค่อยกินง่ายจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยจ้าเมนูนี่ แซ่บคัก ได้แล้วจ้า หน้าตาของกบสับเฮาจ้าพี่น้อง สับจนละเอียดเลยจ้า ทั้งกระดูกมันจ้าพี่น้องมันค่อยกินง่ายจ้า ต่อไปเฮาก็สิไปตำเครื่องแกงจ้าพี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมจ้าพี่น้อง สองอย่างเท่านั้นจ้า ผัดกะเพรา บ่มีหยังหลาย เริ่มผัดกันเลยจ้าบัดนี้ เครื่องพร้อมแล้วจ้า กบพร้อมแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า ผัดกะเพรากบ ใส่พริกสดค่อยแซ่บเด้อจ้าพี่น้องพริกแห้งก็แซ่บคือกันจ้า ใส่อ่าใส่ได้ทั้งสองพริกจ้าพี่น้อง พริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ ผัดพริกกับกระเทียมจนหอมพุ่นละจ้า ผัดพริกกับกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่กบลงไปเลยจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักเด้อจ้า เมนูโปรดจ้ากะเพรากบ ตามด้วยเครื่องในจ้า ต่อไปเราสิปรุงรสจ้าพี่น้อง ซอสหอยจ้า ซอสฝาเขียว ผงนัวจ้า ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลจ้า ปรุงรสตามใจชอบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ไปดัดแปลงเอาเด้อจ้า มักรสใดก็ใส่เอาจ้า เติมน้ำปลาเพิ่มความหอมจ้า ต่อไปเติมน้ำล้างโคกจ้าพี่น้อง รอจนน้ำล้างโคกงวดคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง เพื่อที่กบเฮาสิได้สุกเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิผัดกะเพรากบแบบแห้งๆจ้า กินกับข้าวเจ้าร้อนๆจ้า ใส่ใส่ลูกโดดจ้า เพิ่มสีสันและความเผ็ด น้ำแห้งได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็สิมาใส่ใบกะเพราจ้า ผัดกะเพรากบแห้งๆมันค่อยน่ากินเด้อจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ใส่ใบกะเพราเลยจ้า ผัดกะเพรากบถ้าเราผัดแห้งๆมันสิบ่เป็นยางจ้าพี่น้อง มันสิเป็นตาแซ่บจ้า ผัดออกมาแล้วเราก็สิได้หน้าตาแบบนี้ละจ้าพี่น้องกะเพรากบสับจ้า หอมห่วยๆจ้าฮ้อนๆเลยจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าบัดนี้ เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆจ้า กับข้าวเจ้าใหม่จ้าพี่น้องข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวเจ้าก็หัวเต้าหุงแล้วจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า กับข้าวแลงจ้าพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้รัฐนำเด้อจ้าพี่น้องช่องสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวเราสิหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า หอมกะเพราแห้งจ้าพี่น้อง หอมผัดกะเพรากบ หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า